กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยโดย มูลนิธิ ครูรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีได้มอบให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งท่าน นายกสภามหาวิทยาลัยท่านดร.กฤษณพงศ์กีรติกรเนี่ยท่านมองเห็นว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรามีเครือข่ายเรามีองค์ความรู้พร้อมที่จะให้ครูรางวัลเหล่านั้นเนี่ยได้นำมาขยายผลเพื่อสร้างโอกาสเพิ่มทักษะให้กับ ครูรางวัลพร้อมทั้งจะได้นำเอาองค์ความรู้และประสบการณ์ไปขยายผลให้กับเยาวชน หรือว่าเครือข่ายของลูกศิษย์ลูกหาเหล่านั้นได้ แล้วก็ผมอยากจะฝากกิจกรรมดีๆเหล่านี้เนี่ยส่งผ่านต่อไปให้เครือข่ายด้านอื่นๆซึ่งเรามีทั้งหมดเนี่ยประมาณ10เครือข่ายด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวในรายละเอียดต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยขอให้ท่านติดตามชมได้ต่อไปเลยนะครับ
หลังจากที่ท่านรองอธิการได้ส่งข้อมูลนะคะ ต่อมาที่ไร่สุวรรณนะคะ ขณะนี้เราและทีมงานนะคะ รวมทั้งคุณครูและนักเรียนทุกท่านได้พร้อมกันที่ไร่สุวรรณเรียบร้อยแล้วค่ะ เราพร้อมแล้วค่ะที่จะไปเรียนรู้ว่าในกิจกรรมของไร่สุวรรณนั้น เรามีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ
อาจารย์คิมนะคะจากตัวแทนจากไร่สุวรรณค่ะ น้องๆของวิทยาลัยเกษตรนครราชสีมาค่ะก็มีความสนใจมีความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆ ของไร่สุวรรณนะคะ จากหลากหลายฐานด้วยกันนั้น เราคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าความรู้สึกของคุณครูและน้องๆเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของท่านเหล่านั้นกันเลยค่ะ
วันนี้ได้รับสนับสนุนจากคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในเรื่องของความประทับใจนั้นนะครับเนื่องจากว่าผมได้ขับเคลื่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการกิจกรรมพัฒนาบุคลิกภาพของผู้นำนะครับซึ่งฝึกให้นักศึกษาเนี่ย ได้ ทำงานร่วมกันนะครับกล้าแสดงออกมีความเป็นเลิศทางวิชาชีพ ซึ่งทีมงานของเราก็ให้สัญญาว่าหากประสบความสำเร็จในครั้งนี้ก็จะได้เผยแพร่นะครับกับพี่น้องนักศึกษาอาชีวะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ในระดับประเทศต่อไปครับ
ผมเป็นคุณครูจากโรงเรียนบ้านหนองแวงนะครับอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ วันนี้ผมเดินทางมา 506 กิโลนะครับ เพื่อจะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ได้ศึกษาและเรียนรู้จากท่านอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ และเราก็จะนำองค์ความรู้เหล่านี้ไปเป็นวิทยาทานให้แก่ชุมชนที่อยู่ในจังหวัดมุกดาหารนะครับ
กิจกรรมที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือ ข้าวโพดต้มนะครับทั้งร้อนทั้งอร่อยอิ่ม
กิจกรรมที่หนูชอบนะคะ คือการฝึกบินโดรนค่ะ
กิจกรรมที่หนูชอบนะคะ การฝึกทำไอติมข้าวโพดค่ะ
กิจกรรมที่หนูชอบนะคะ คือการขับแทรกเตอร์ค่ะ
และกิจกรรมที่ชอบนะคะคือ การได้ทำเอาข้าวโพดไปแปรรูปเป็นน้ำข้าวโพดค่ะ
ในวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมที่สถานีวิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติหรือว่าไร่สุวรรณของเรานะคะได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะเราไปเรียนรู้ต่อไปนะคะว่าที่สถานีวิจัยปากช่องนั้นมีกิจกรรมอะไรกันบ้างที่รอเราอยู่นะคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะไปกันเลยค่ะ
สถานีวิจัยปากช่องยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีความยินดีนะครับที่ได้ต้อนรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่สนใจแล้วก็ท่านคุณครูที่ได้ รับรางวัลแล้วมาเยี่ยมสถานีวิจัยปากช่องของเรา ซึ่งเราก็ได้จัดกิจกรรมสำหรับท่านเพื่อนำองค์ความรู้ต่างๆที่เรามีเนี่ยนะครับเพื่อให้ท่านได้นำไปต่อยอดและพัฒนาต่อไปในอนาคต
สวัสดีค่ะ ดิฉันดาบตำรวจหญิงมารินาสังแก้ว ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำหิน ครูผู้ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปี 2563 จากการที่เข้ามาศึกษาดูงานที่สถานีวิจัยปากช่องแห่งนี้ ตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามา สิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้มีกิจกรรมที่เราชอบหลายอย่าง แต่กิจกรรมที่ชอบมากที่สุด คือกิจกรรมการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เป็นกิจกรรมที่เราได้ลงมือปฏิบัติจริง และเราสามารถนำกลับไปใช้กับเด็กๆที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของเราได้ ต้องขอขอบคุณโครงการเสริมสร้างทักษะผู้นำด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร ขอขอบคุณโครงการนี้ที่ให้เราได้เข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อที่เรานำกลับไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนชายขอบ ซึ่งเป็นนักเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของเราค่ะ
ในสถานีวิจัยปากช่องในช่วงเช้าผมก็ชอบกิจกรรมชมแปลงไม้ผลแล้วก็ในช่วงบ่ายชอบกิจกรรมการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ
ส่วนตัวหนูนะคะ หนูชอบการทำสเปรย์แอลกอฮอล์จากอะโวคาโดค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมค่ายทักษะเสริมสร้างความเป็นผู้นำด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการเกษตรในวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะซึ่งตอนนี้คิดว่าจากการที่เราได้ทำการสำรวจแล้วก็ทำการประเมินแบบทดสอบเนี่ยคิดว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการทุกประการโดยคิดว่าน้องๆจะได้นำความรู้ที่ได้รับจากการเข้าค่ายในวันนี้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันรวมทั้งเรื่องของการเรียนก็สามารถที่จะขยายผลไปสู่เครือข่ายอื่นๆที่ต้องการเสริมสร้างทักษะความเป็นผู้นำได้เป็นอย่างดีนะคะก็ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะคะได้แก่กองทุนกสศนะคะและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมทั้งคณะเกษตรที่ได้ให้โอกาสในการดำเนินการกิจกรรมในครั้งนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ